เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋าทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ คัดคุณภาพอีกแล้วที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้ก็มาพบกับคาราวานนะคะ รถนิสสันนาวาร่านะคะ ตัว Black Edition King Cab นะคะ โอ้โห เนี่ย มาเป็นโกดังมาเป็นแก๊งนะคะ มาเป็นพวกเลยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนว่าจอดหน้าหล่อๆแบบนี้เข้มๆแบบนี้นะคะ เหมือนพร้อมบวกมากนะคะ ใครที่ติดตามนะคะ ช่องน้องจ๊ะจ๋ารถสวยอยู่ แล้วก็กำลังตามหารถนิสสันนะคะBlack Edition ตัวนะคะปี 2019 เครื่อง 2.5 นะคะ ตัวนี้นะคะที่จอดเรียงรายกันอยู่นี้ก็คือเป็นตัว 2.5 ตัว E ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ อยู่ซ้ายมือนี่จะเป็นสีแดงนะคะ สีดำสีขาวแล้วก็สีแดงอีกหนึ่งคันนะคะ ที่วันนี้จ๊ะจ๋านำนะคะ ยกแก๊งคาราวานมา present นะคะ แล้วก็มาโปรโมทมาให้ลูกค้าแล้วก็คนที่เป็น FC ของนาวาร่านะคะ ได้เห็นทุกๆท่านเลยก็ห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะจ๊ะจ๋าได้มีโอกาสนะคะนำรถนะคะ สี่คันนี้นะคะ มาตั้งเรียงรายเพื่อจะ รีวิวให้ดูนะคะ ความสวยความเดิมนะคะ ให้ดูกันจุกๆกันไปเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคันสีแดงนะคะ ฝั่งขวานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว4ประตูนะคะ บอกไว้เลยว่า4ประตูสีแดงตอนนี้มีอยู่2คันนะคะ คือตอนนี้ก็คือ ยังไม่ได้อัปเดตหรือว่าขับมาไม่หมดนะคะ พื้นที่ค่อนข้างจะแออัดเพราะว่ารถค่อนข้างจะเยอะนะคะ แต่วันนี้ก็ขอนำเสนอแล้วก็จะบอกราคาแต่ละคันนะคะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่น่าสนใจก็ห้ามพลาดกันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ คนที่เป็น FC น้องจ๊ะจ๋าห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ บอกไว้เลยว่ารถสีคันที่จอดเรียงรายอยู่ด้านหน้าของจ๊ะจ๋าแล้วก็ด้านหน้าท่านผู้ชมนี้นะคะ เป็นรถที่ คัดเกรดนะคะ เป็นรถคัดเกรดทุกคันเลยนะคะ แต่ละคันสามารถเช็คประวัติเช็ค ที่มาที่ไปได้เลยนะคะ รถเราไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋ายินดีและดีใจมากเลย เพราะว่าFC น้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ FC นาวาร่านะคะ หลายๆท่านก็จะทราบเลยว่าช่องน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะ จะอัปเดตรถนาวาร่าที่เข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์เนี่ยให้ดูแล้วก็ให้ไวที่สุดเท่าที่ทำได้เลยนะคะคันแรกนะคะเป็นสีแดงนะคะ4ประตูคันนี้เป็นปี 2019 ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ ซึ่งรีวิวรายคันไปแล้วนะคะคันนี้น้องจ๊ะจ๋าก็ได้รีวิวรายคันไปแล้วนะคะ ไมล์แค่ 30,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ กับราคาที่น่าฟังมากนะคะ ราคานะคะ ถูกๆเลยคันนี้ ราคาอยู่ที่ 545,000 บาทเท่านั้นนะคะบอกไว้เลยว่าลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์นะคะสำหรับ รถคันนี้นะคะไมล์30,000 ราคา 545,000 บาท สภาพกริบทั้งคันพร้อมใช้งานไม่ว่าจะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ติดมาให้แล้ว แล้วก็ ใส่กรอบนะคะกันชนของไฟนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นในส่วนของไฟตาลูกแก้ว แล้วก็ไฟ daytime running นะคะ ไฟตัดหมอกก็ใส่กรอบสีดำมาให้นะคะ แต่บอกไว้ก่อนว่าทะเบียนเชียงรายตัวนี้นะคะ ทะเบียนเชียงรายตัวนี้ยังไม่ได้ ไปกับตัวรถนะคะ ลูกค้าต้องรอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพก่อนเนาะนะคะ สภาพสวยมากนะคะคันนี้อยากดูรายละเอียดนะคะแบบชัดๆนะคะ ก็ไปดูในช่องน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้เลยนะคะ กดเข้าไปที่ช่องนะคะ แล้วก็จะไปเลือกดูวิดีโอได้เลยนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะรีวิวเป็นรายคันไว้ให้นะคะสำหรับลูกค้าคนที่ติดตาม แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ออกได้ทุกอาชีพนะคะ รถคันนี้ 4 ประตูราคา 545,000 บาท ไมล์วิ่ง 30,000 นะคะ ผ่อนนะคะ ถ้าฟรีดาวน์คันนี้ตกอยู่ที่ประมาณ 11,000 นิดๆนะคะ อันนี้คือในกรณีลูกค้าไม่ได้ใช้เงินออกรถนะคะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนเลยนะคะ ก็คือเงื่อนไขต่างๆนะคะ ลูกค้าอยากจะ ทราบเพิ่มเติมนะคะ อยากจะซื้อสด อยากจะจัดไฟแนนซ์อยากจะมีงบดาวน์บ้างนะคะ เพื่อจะให้ยอดจัดไฟแนนซ์ลดลง เพื่อจะผ่อนถูกนะคะ ตรงนี้ก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องอายนะคะ ก็ ทักแชทหรือว่าแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ลูกค้าที่ดูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ รถนิสสันที่เรียงรายกันอยู่นี้นะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัด แต่บอกไว้ก่อนเลย4คันที่จอดเรียงรายนี้นะคะ ยังไม่มีเจ้าของนะคะ บอกไว้ก่อนว่ายังไม่มีเจ้าของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสีแดงสีขาวสีดำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหรือว่าเป็นสีประตูตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะคันไหนมีเจ้าของแล้วไม่กล้านะคะ เอามาโชว์แน่นอนเดี๋ยวอกหักกันนะคะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คันต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสีขาว คันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปี 2019 เช่นกันค่ะ ตัว 2.5 แบ็คตัว E เหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีขาวดำนะคะ แต่ตัวนี้สภาพยังไม่ได้ 100% นะคะ สภาพยังไม่ 100%เพราะว่าคิ้วซุ้มล้อนะคะ หลุดออกตัวนี้รอซื้อมาติดเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้เจาะไม่ได้ทำการเจาะ ตัวรถนะคะ ตัว body รถแต่อย่างใดนะคะ จะเป็นกาวนะคะ อันนี้จะเป็นแค่น็อตหลอกนะคะ ไม่ใช่น็อตเจาะนะ ก็จะเป็นกาวนะคะ แล้วก็ติดนะคะ ตรงนี้มาแค่นั้นเองไม่มีผลต่อการขับขี่แน่นอน แต่ว่าหลุดออกนะคะ เดี๋ยว วันที่ส่งมอบหรือว่าลูกค้าจัดไฟแนนซ์เสร็จนะคะ เราก็จะทำการติดมาให้เพิ่มเติม ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ได้รถสวยนะคะ สภาพกริบนะคะ เหมือนออกจากป้ายแดงแน่นอนนะคะ บอกไว้เลยว่ารถที่จอด4คันนี้ไม่ถึงแสนสักคันเลยนะคะ ไม่มีคันไหนไม่ถึงแสนเลยนะคะ ที่จอด4คันที่อยู่ด้านหน้าน้องจ๊ะจ๋าแล้วก็ ที่รีวิวให้ดูวันนี้นะคะ คือสวยจริงๆ ใครเห็นแล้วนะคะที่รีวิวนะคะคาราวานยกคาราวานมาวันนี้ก็ชอบตัวไหนก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่ายังไม่สะดวกโทรนะคะ ก็ add ไลน์นะคะ ทิ้งรายละเอียดให้จ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ยินดียินดีมากๆเลยนะคะ ให้คำแนะนำมากๆเลยนะคะ ก็คันนี้พิเศษกว่าอย่างอื่นนะคะ ยังไงก็คือว่าเจ้าของเดิมนะคะ ก็จะติดในส่วนของกันกระแทกนะคะ นี่นะคะกันกระแทกเป็นลาย Kevlar อันนี้นะคะ ติดมาให้ถ้าลูกค้าท่านไหนบอกว่าไม่ชอบนะคะ ไม่ชอบเราสามารถลอกออกได้ แล้วก็จะทำความสะอาดนะคะ เช็ดคราบกาวให้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ไม่มีปัญหานะคะก็คือ ขาวนี้เป็นขาวเดิมๆจากโรงงานไม่ได้มีการทำแบบว่า ไม่มีการกลับสีไม่มีการเปลี่ยนเล่มมานะคะสำหรับสีขาวคันนี้นะคะสวยเดิมเหมือนกันนะคะสภาพนะคะสเปคเหมือนกันหมดคันนี้นะคะคันนี้ไมล์วิ่งเพียง 20,000 กว่ากิโลเมตรนะคะคันสีขาวราคา 529,000 บาทนะคะสำหรับคันสีขาวนะคะ แต่บอกไว้เลยว่านะคะวันที่ลูกค้าจัดไฟแนนซ์จะซื้อสดนะคะ เราก็จะทำการปรับสภาพให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์กับจ๊ะจ๋านะคะ ก็คือภาษีพรบของเหลวนะคะจ๊ะจ๋าดูแลให้หมดเลย ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้จ๊ะจ๋าเคยรีวิวรายคันไปแล้วนะคะ ก็คือ ที่ บันไดนะคะ บันไดกันชนหรือว่าบันไดทางขึ้นตรงนี้ก็คือถอดออกนะคะ ถอดออกแต่ว่าเราใส่ให้แน่นอนนะคะสำหรับคันสีขาวตอนนี้ใครต้องการใครรอคอยนะคะ ก็รีบๆโทรมาหาน้องจ๊ะจ๋าเลยนะ เพราะว่าเซลล์ของบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีถึง 40 ท่านนะคะ ถ้าใครช้านะคะ บอกไว้เลยว่าไม่ทันแน่นอนนะคะ แล้วก็ภายในอ่ะขอยกตัวอย่างภายในให้ดูแล้วกันนะคะ นี่นะคะจ๊ะจ๋าเปิดกระจกมานะคะ ไมล์29,000นะคะ295 กิโลเมตร ตัวนี้เป็นไมล์แท้นะคะ ไมล์แท้เลยนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูสภาพรถเดิมๆนะคะ กันไปเลยนะ วันนี้ มีโอกาสยกคาราวานมาให้ดูกันเต็มๆเลยนะคะ คันสีขาวราคา 529,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ได้เช่นกันนะคะ ลูกค้านะคะ ต่อให้มีเงินเดือน 20,000 บาทนะคะ บอกว่ามีภาระในระบบเยอะโน่นนี่นั่นอยากออกสักคันกลัวออกไม่ได้กลัวรายได้ไม่พอ ไม่เป็นไรค่ะ เราเอาเงื่อนไขต่างๆนะคะมาคุยกันขออย่างเดียว ถ้าอยากฟรีดาวน์อย่าติดแบ็คลิสต์นะ ถ้าลูกค้าอยากฟรีดาวน์อย่าติดแบ็คลิสต์นะคะ แล้วก็ห้ามมีล่าช้าเด็ดขาด อันนี้จ๊ะจ๋าขอเลยนะคะ ตรงนี้บอกไว้ก่อนนะคันถัดมานะคะ คันที่ 3 ของ คาราวานนี้นะคะ คันที่ 3 ก็คือจะเป็นในส่วนของ ตัวสีดำนะคะ สีดำนี้บอกไว้เลยนะคะ เข้มดุดันมากๆเลยนะคะดุดันจริงๆก็คือ ไม่ว่าจะเป็น บอดี้ภายนอกภายในนะคะดำทั้งหมดนะคะดำทั้งหมดไม่พอแล้วมาเจอบวกกับแม็กสีดำอีกนะคะพอมาเจอกับแม็กสีดำปุ๊บนะคะบอกไว้เลยว่าวิ่งตามท้องถนนนะคะบอกไว้เลยสาวคลิกกราดแน่นอนนะคะสวยหล่อจริงๆนะคะคันนี้นะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 นะคะไมล์ 49,000 กิโลเมตรนะคะตรงนี้ก็ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะสำหรับ3ทพเท่าทอถุง1129คันนี้ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถเลยนะคะใครมีโอกาสได้เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋ารีวิวไว้วันนี้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์วันนี้นะคะเป็นวันที่15นะคะช่วงประมาณเกือบ5นาฬิกานะคะตอนเย็น5โมงเย็นนั่นเองนะคะวันนี้ก็ได้หยิบยกขึ้นมารีวิวให้ดูก็บรรยากาศก็อาจจะมืดๆนิดนึงต้องขออภัยนะคะแต่คันนี้อ่ะมาดูสีดำกันต่อคันนี้ราคา 459,000 บาทนะคะปี 2019 เช่นกันคันนี้ไม่ 49,000 กิโลเมตรนะคะถ้าใครฟังรายละเอียดข้อมูลของจ๊ะจ๋าฟังไม่ทันนะคะก็ แคปนะคะแคปรูปนะคะคันนี้ไว้แล้วก็มาขอรายละเอียดรายคันแล้วก็ให้จ๊ะจ๋าเคาะค่างวดให้ได้นะคะสำหรับ แคปนะคะฟรีดาวนะคะฟรีดาวผ่อนแค่งวดละ 9,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีอ่ะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะตรงนี้ก็ได้เป็นแม็กอลลอยนะคะทั้งหมดจากโรงงานเหมือนเดิมนะคะก็ได้เป็นยางของโตโยด้วยนะคะยางคันนี้ใช้วิ่งใช้งานเพียง 49,000 กิโลเมตรนะคะเป็นยางที่ออกจากป้ายแดงมาเลยนะคะก็คือเป็นยางแล้วก็แม็กพร้อมรถมาเลยนะคะตั้งแต่ออกจากป้ายแดงนะคะแค่ไมล์วิ่ง 49,000 นะคะตรงนี้ก็ได้คุ้มๆจุกๆไปเลยนะคะลูกค้านะคะ รอบตัวรถนะคะสีดำคันนี้สวยใหม่ทั้งหมดเลยนะคะบอกไว้เลยว่า ค่ะนะคะก็คือรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์หรือว่า สีนะคะรอบตัวรถคันนี้ก็คือได้ ครบเซตแล้วนะคะตัวนี้แค่รอล้างนะคะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะเบิกพรบมอบส่งมอบได้เลยนะคะสำหรับคันสีดำนะคะเพราะว่าตัวนี้ได้เก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วรอล้างทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบแค่ เราดูกันสีดำกันไปแล้วนะคะก็ถัดมาคันสุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะคะของคลิปนี้นะคะก็คือคันสีแดงนะคะตัวนี้เป็น Black Edition เหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นของ King Cab นะคะก็คือ 2.5 เหมือนกันนะคะราคาคันนี้อยู่ที่ 485,000 บาทนะคะราคา 485,000 บาทนะคะคันนี้ไมล์วิ่งอยู่เพียง 38,731 กิโลเมตรนะคะเป็นไมล์แท้นะคะคันนี้สีแดง ใครตามหาอยู่ใครรอคอยนะคะวันนี้นะคะก็ห้ามพลาดเลยนะคะสีแดง3ทอพระเท่านอหนูนะคะทะเบียน6679คันนี้ก็ยังไม่ติดจองนะคะก็คือยังโสดอยู่นะคะยังว่างอยู่ก็ รีบๆเลยนะคะคันสีแดงตัดกับสีดำนะคะ ก็สวยเช่นกันนะคะสำหรับตัว Black Edition นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ตัว cab นะคะ ลูกค้าไม่มีเครดิต ลูกค้าไม่อยากใช้เงินออกรถนะคะ ผ่อนแค่ 9,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ก็ลูกค้าสบายใจได้เลย ก็ตอนนี้ก็จะมีโปรในส่วนของส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้านนะคะ ส่งรถสไลด์ฟรีถึงที่นะคะ ส่งรถสไลด์ถึงหน้าบ้าน จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน เรามีบริการให้ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับ รถของเราในวันนี้นะคะ โปรของเดือนสิงหาคมนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะว่า รถราคาไม่ถึง 500,000นะคะ รถราคาไม่ถึง 500,000แล้วได้ฟังก์ชัน full option มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในกล้องถอยนะคะ แอร์นะคะ แอร์เย็นๆ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multi นะคะ ได้กล้องมองถอยหลังนะคะ แล้วก็ มีในส่วนของได้เบาะหนังนะคะ อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ กับรถ ไมล์น้อยนะคะ ราคาไม่ถึง 500,000นะคะ แล้วได้ปี 2019 ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าคุ้มมากๆ คุ้มที่สุดเลยนะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าวันนี้ก็น้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะสำหรับคนที่ เป็น FC อยู่แล้วนะคะ หรือว่าเป็น FC ท่านใหม่ที่เข้ามาดูก็ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าทำคลิปรีวิวนะคะต่อไปนะคะสำหรับรถที่เข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ อยู่ปริมณฑลไม่สะดวกมาดูรถนะคะ ดูผ่านYouTube นะคะดูผ่านออนไลน์ แล้วก็อยากให้น้องจ๊ะจ๋ารีวิวเจาะจงเฉพาะจุดตรงไหนสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ไม่ต้องเกรงใจเลยนะคะ ก็ ยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะคะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ กู้คนเดียวกู้ร่วมทำได้หมดนะคะ ขอให้แจ้งรายละเอียดกับจ๊ะจ๋าแค่นั้นเองสำหรับวันนี้ก็จะลากันไปก่อนนะคะ พร้อมกับคาราวานของนาวาร่าปี 2019 Black Edition วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ